สวัสดีค่ะ ชุดคิดชุดนี้นะคะ เราจะมาเย็บเป็นตัวกระเป๋านะคะ เอาไว้สำหรับใส่ของเวลาไปเดินช้อปปิ้งตามห้างกันค่ะ กระเป๋าใบนี้นะคะ ผ้าที่เราเลือกใช้ค่ะ จะเป็นตัวผ้าลูกฟูกนะคะ เพื่อให้มี texture ของตัวผ้าค่ะ ตัวผ้าก็จะนิ่มๆนิดนึงค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวัสดุนะคะ ที่มาภายในชุด kit กันก่อนค่ะ ตัววัสดุในชุด kit เซตนี้นะคะ จะมีตัวผ้าทำสายนะคะ สองชิ้นค่ะ ผ้าทำสายนะคะ ขนาดความกว้างค่ะอยู่ที่ สิบสี่ เซนนะคะ แล้วก็ความยาวค่ะอยู่ที่ สามสิบ เซนค่ะ ถัดมาค่ะ เป็นตัวผ้ากุ้นนะคะ ผ้ากุ้นความกว้างค่ะอยู่ที่ หก เซนนะคะ ความสูงค่ะอยู่ที่ ยี่สิบแปด เซนค่ะ ถัดมาผ้าซับในค่ะ ผ้าซับในมี สองชิ้นนะคะ ขนาดความกว้างค่ะ สี่สิบ เซนนะคะ ความสูงค่ะ สามสิบสอง เซนค่ะ ผ้าสำหรับทำตัวกระเป๋าด้านนอกนะคะ จะเป็นตัวผ้าลูกฟูกค่ะ สองชิ้นเหมือนกันนะคะ ผ้าลูกฟูกตัวนี้ค่ะ เราตัดผ้านะคะ เผื่อไว้ให้แล้วนะคะ เพราะเดี๋ยวเราจะต้องทำการรีดผ้ากาวนะคะ ด้านหลังผ้าให้เรียบร้อยก่อน หลังจากเรารีดผ้ากาวด้านหลังผ้าเรียบร้อยนะคะ เราจะตัดผ้าค่ะ ให้เหลือขนาดเท่ากับตัวผ้าซับในคือด้านกว้างค่ะ สี่สิบ เซนนะคะ แล้วก็ด้านสูงค่ะ สามสิบสอง เซนค่ะ แล้วก็ได้สำหรับเย็บค่ะ สำหรับผ้าด้านนอกของเรานะคะ ถ้าท่านใดไม่ต้องการให้ตัวกระเป๋านะคะ อยู่ทรงหรือว่าแข็งตัวมากค่ะ ก็ไม่จำเป็นต้องรีดผ้ากาวนะคะ แต่ถ้าท่านใดชอบให้กระเป๋าอยู่ทรงนะคะ แล้วก็มีความแข็งนิดนึงนะคะ ก็รีดผ้ากาวติดด้านหลังนะคะ ของผ้าชิ้นหน้าแล้วก็ชิ้นหลังค่ะ เราจะเริ่มเย็บนะคะ ตัวสายกระเป๋าของเราสองชิ้นก่อนนะคะ จับตัวผ้าหน้าถูกกับหน้าถูกเนี่ยนะคะ ประกบกันค่ะ แล้วก็เย็บด้วยนะคะ ความกว้างของตะเข็บนะคะ จากตัวริมผ้าค่ะ เข้ามานะคะ อยู่ที่หนึ่งเซนค่ะ เย็บด้วยความถี่ สองจุดห้า มิลค่ะ เย็บทั้งสองชิ้นเหมือนกันค่ะ กลับผ้านะคะ ด้าน ด้านถูกออกมาด้านนอกนะคะ แล้วก็แบะตัวตะเข็บนะคะ ให้อยู่ตรงกลางค่ะ แล้วเดี๋ยวเรานำทั้งสองชิ้นนะคะ ไปรีดให้เรียบก่อนค่ะ รีดเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะเย็บกดขอบของสายกระเป๋าทั้งสองด้านนะคะ เข้ามาจากขอบค่ะ ประมาณสองมิลนะคะ เย็บด้วยความถี่สามมิลค่ะ เราจะมาร์กจุดนะคะ เพื่อเป็นตำแหน่งในการติดสายกระเป๋าของเรานะคะ เข้ามาจากขอบผ้านะคะ เจ็ด เซนค่ะ ตามรอยปากกาที่ขีดไว้ค่ะ ทำแบบเดียวกันอย่างนี้นะคะ ทั้งสองชิ้นค่ะ นำตัวสายกระเป๋านะคะ วางค่ะ ให้เสมอกับตัวรอยปากกาที่เรามาร์กไว้นะคะ ใช้คลิปหนีบผ้าค่ะ หนีบไว้ค่ะนำไปเย็บเนาติดสายกระเป๋าไว้ก่อนหนึ่งครั้งค่ะ เย็บเนานะคะ หรือยึดสายกระเป๋านะคะ ด้วยความถี่ประมาณ สามถึงสี่ มิลค่ะ แล้วเราก็นำตัวผ้าซับในนะคะ ประกบตัวผ้าซับในหน้าถูกนะคะ กับผ้าตัวชิ้นนอกที่เราเย็บยึดสายไว้กับหน้าถูกนะคะ เข้าด้วยกันค่ะ ใช้คลิปหนีบผ้านะคะ หรือเข็มหมุดนะคะ กัดไว้ค่ะ เย็บด้วยความถี่ สองจุดห้า มิลค่ะ เข้ามาจากตัวขอบผ้านะคะ อยู่ที่ หนึ่ง เซนค่ะ เรียบร้อยนะคะ เราจะเปิดตัวผ้าซับในนะคะ กลับไปด้านหลังค่ะ แบบนี้ก่อนนะคะ แล้วเราจะนำผ้าอีกชิ้นหนึ่งนะคะ วาง เพื่อที่จะเย็บสายอีกด้านหนึ่งค่ะ ตามตำแหน่งที่เรามาร์กไว้ค่ะ เย็บเนาสายกระเป๋านะคะ ติดเหมือนกับชิ้นแรกให้เรียบร้อยก่อนค่ะ แล้วนำตัวผ้าซับในนะคะ วางลงค่ะ แล้วเดี๋ยวเรานำไปเย็บนะคะ แบบเดิมเลยค่ะ เย็บด้วยความถี่ สองจุดห้า มิลนะคะ จากตัวขอบผ้าเข้ามา หนึ่ง เซนเหมือนเดิมค่ะ เย็บออกมาเรียบร้อยนะคะ ก็กลับผ้าชิ้นซับในค่ะ ไปไว้ด้านหลังเหมือนเดิมค่ะ กลับตัวผ้าซับในออกมาแบบนี้นะคะ เราจะต้องเห็นว่าสายทั้งสองข้างของเรานะคะ ยึดติดกันแบบนี้ค่ะ เราจะประกบนะคะ ด้านถูกของผ้าซับในกับซับในนะคะ เข้าด้วยกัน แล้วก็ด้านถูกค่ะ ของผ้าชิ้นนอกกับชิ้นนอกนะคะ เข้าด้วยกันแบบนี้ค่ะ กัดหมุดนะคะ หรือใช้คลิปหนีบผ้านะคะ ยึดทั้งสองชิ้นให้ติดกันค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะเย็บนะคะ ทั้งสองด้านค่ะ เราจะแบะตะเข็บนะคะ ที่เป็นรอยต่อนะคะ ทั้งสองด้านค่ะ ออกแบบนี้นะคะ แล้วก็ใช้คลิปหนีบผ้านะคะ หรือหมุดกัดไว้ค่ะ ทำเหมือนกันทั้งสองด้านค่ะ ยึดผ้าไว้เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเรานำไปเย็บกันค่ะ เย็บด้วยความถี่ สองจุดห้า มิลนะคะ จากขอบผ้าเข้ามาอยู่ที่ หนึ่ง เซนค่ะ เย็บยาวไปจนสุดเลยค่ะ เย็บทั้งสองด้านเรียบร้อยค่ะ เราก็จะกลับผ้านะคะ ด้านถูกออกมาค่ะ เดี๋ยวเราจะนำไปรีดนะคะ ตรงขอบปากกระเป๋าให้เรียบร้อยก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาเย็บกดกันที่ขอบปากกระเป๋าก่อนค่ะ รีดขอบปากกระเป๋าเรียบร้อยนะคะ เย็บกดขอบปากกระเป๋าค่ะ เข้ามาประมาณ สาม มิลนะคะ เย็บด้วยความถี่ที่ สาม มิลค่ะ เย็บกดขอบปากกระเป๋าเรียบร้อยนะคะ เราจะแบะตัวตะเข็บด้านข้างกระเป๋านะคะ ทั้งสองด้านแบบนี้ค่ะ ประกบนะคะ ให้รอยต่อชนกันค่ะ ทั้งสองด้านค่ะ แล้วเราจะใช้จักรนะคะเนาค่ะผ้าสองชิ้นนี้นะคะ ให้ติดกันไว้ก่อนค่ะเนาผ้าสองชิ้นนะคะ ให้ติดกันนะคะ ด้วยความถี่ประมาณ สามถึงสี่ มิลค่ะ เข้ามาจากขอบผ้าประมาณ สาม มิลค่ะ เย็บวนโดยรอบได้เลยค่ะ เนาผ้าสองชิ้นนะคะ ให้ติดกันเรียบร้อยนะคะ เราจะแบะผ้านะคะ แบบนี้ค่ะ โดยจับนะคะให้ผ้าค่ะ จากแนวที่เราเย็บเส้นนี้นะคะ ให้ได้ความกว้างออกมานะคะ ทั้งสองด้านค่ะ ที่หกเซนค่ะ ตลอดทั้งแนวของเส้นขอบตัวนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่ะนำไปรีดนะคะ ให้เรียบให้เกิดเป็นสันขึ้นมาก่อนนะคะ แล้วถึงจะมาเย็บกดตรงขอบตัวนี้กันนะคะทำแบบนี้ค่ะ ทั้งสองด้านค่ะ รีดขอบทั้งสองด้านนะคะ ให้ได้แบบนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวนำไปเย็บนะคะ กดขอบกระเป๋าค่ะ ทั้งสี่ด้านค่ะ เย็บกดขอบเข้ามานะคะ ประมาณสามมิลนะคะ เย็บด้วยความถี่สามมิลค่ะ เย็บแบบเดียวกันแบบนี้นะคะ ทั้งสี่ขอบของตัวกระเป๋าค่ะ เย็บกดขอบกระเป๋าทั้งสี่ด้านเรียบร้อยนะคะ เราจะเนานะคะ ด้านล่างตัวนี้นะคะ ให้สองชิ้นสามชิ้น หรือว่าแนวตรงนี้นะคะ ทั้งสี่ชิ้นตัวนี้นะคะ ติดกันไว้ก่อนค่ะ เย็บเนาจากขอบผ้านะคะ เข้ามาประมาณสามมิลนะคะ ความถี่ประมาณสัก สามถึงสี่ มิลได้เลยค่ะ เย็บเนาด้านก้นของตัวกระเป๋าให้ติดกันเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเข้ากุ้นกันค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราจะเย็บเข้ากุ้นกันนะคะ ขนาดตัดของผ้ากุ้นค่ะ ความความกว้างนะคะที่ ยี่สิบแปด เซนนะคะ ความสูงค่ะ อยู่ที่ หก เซนค่ะ เราจะพับนะคะ ทบครึ่งหน้าถูกของหน้าถูกของผ้ากุ้นนะคะ เข้าหากันค่ะ แล้วเดี๋ยวนำไปเย็บนะคะ ทั้งสองด้านค่ะ ตะเข็บเข้ามาอยู่ที่ หนึ่ง เซนนะคะ ความถี่ในการเย็บค่ะ อยู่ที่ สองจุดห้า มิลค่ะ เย็บออกมาเรียบร้อยค่ะ เราจะกลับผ้านะคะ ด้านถูกออกมาค่ะ แล้วก็พับครึ่งนะคะ แบบนี้ค่ะ เข้ามาด้านในค่ะ แล้วนำไปรีดนะคะ ให้แบนลงค่ะ นำไปรีดให้แบนลงเรียบร้อยนะคะ เราจะจับค่ะ เข้ามาที่ก้นกระเป๋าของเรานะคะ ใส่เข้าไปค่ะ ใช้คลิปหนีบค่ะ หนีบไว้ค่ะ ใช้คลิปหนีบผ้าหนีบไว้เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเย็บค่ะ เย็บเข้ากุนนะคะ เย็บด้วยความถี่ประมาณสามมิลค่ะ กุนก้นกระเป๋าเสร็จเรียบร้อยค่ะ เราก็จะได้กระเป๋าออกมาค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ กระเป๋าค่ะ หากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ที่ช่อง YouTube bernina Thailand ด้วยค่ะ